คำเตือน วิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อให้ความสนุกสนาน ไม่ได้ชักชวนให้ทำสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใดเข้าใจนะ
เอาละสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NTW Clip นะครับผม วันนี้จะพามาใส่พักเท้ากันนะครับ สำหรับ น้องๆที่ใส่ไม่เป็นนะ ของผมก็จะเป็นพักเท้างานดิบนะครับ ไม่ใช่ไฮยาเต้อะไรทั้งสิ้น มันก็สวยดีเหมือนกันนะครับ ใส่ได้เหมือนกัน นี่นะสวยเหมือนกัน ก็จะมี สลัก งานกึ่งมือนะครับ ถ้าเป็นของเดิมก็จะเป็น ที่ติดที่มากับมันเลยก็ที่เขาให้มาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ อุปกรณ์ที่แถมมา ก็จะมี นี่ นี่ครับ สลัก เป็นเหล็กธรรมดานะครับ นี่ครับ ของผมก็จะเป็นงานดิบนะครับผม แล้วก็จะมีลูกปืน ลูกปืน เอ้ยไม่ใช่ สปริง แล้วก็ลูกปืน แล้วก็ สลัก ข้างล่างครับ ล็อก ล็อก ล็อกให้สลัก จะพูดว่าไงอ่ะ มันเป็นสลัก ข้างล่างอะครับ ล็อกมาให้สลักใหญ่ สลักยาวๆมันหลุดอะ นั่นแหละ ครับ ก็มาดูวิธีใส่กันเลย ของผมก็จะใส่เป็นงานกึ่งมือนะครับ นี่ครับ ใครสนใจของไอ้พวกน็อตกึ่งมือนี้สั่งกับผมได้นะ นี่ครับ เราก็ใส่สปริงเข้าไปในรูนี้ เห็นกันไหม นี่ครับ รูนี้ รูที่หนึ่งใส่เข้าไป แล้วก็ลูกปืนวางอย่างนี้เลย แล้วก็ แผ่นเนี่ย แผ่นของมันอะนี่แหละ แล้วก็ใส่ เอา มันจะมีด้านเรียบๆกับด้านที่มันเป็นเหล็กคมๆนะครับ ให้เอาด้านเหล็กคมๆลงไป นี่ แล้วก็ด้านเรียบตรงนี้ให้เอาเข้าข้างใน ข้างในตัวรถ แล้วมันจะเป็นวงรีอ่ะ เนี่ย เป็น เป็นวงรีแบบเนี้ย เออ ให้ ให้เอาเข้ามาอย่างนี้ ให้เอาออกมาอย่างนี้ ถ้าดูไม่เข้าใจก็คอมเมนต์หน่อย เพื่อนๆใส่พักเท้าอะไรกัน ไฮยาเต้ไหม ผมยังไม่มีตังค์ซื้อไฮยาเต้อะ แพงไป เนี่ยพอใส่เข้ามาใช้สองมือบีบเข้าช่วยกันหน่อยนะครับ แล้วก็ใส่สลักเข้าไป ใส่สลักเข้าไปนี่ พอใส่สลักเข้าไป เราก็หนีบไอ้เนี่ยให้สลักมันหุบเข้าอีกหน่อยนะครับมันถ่างเยอะเกินไป แล้วก็ ต้องใช้ครีมช่วยด้วยนะครับเพราะว่าไม่ไม่ใช่ครีมทาผิวโลชั่นนะ ครีมหนีบนะ โอ้ยเล็บยาวทำยากว่ะ โห ดิ่งอย่างโหด หนีบยากหน่อยครับ เนี่ยครับได้วิธีหนีบแล้วพอแล้วก็โง่ตั้งนานนี่หนีบไปอย่างนี้นะ แล้วก็กำให้แน่นๆยัดเข้าไป นี่ครับอยู่แล้วเรียบร้อย เนี่ยครับลั่นหรือเปล่า นึกว่าไฮยาเต้ น้องๆผู้ไหนสนใจสั่งกับผมได้นะราคาเนี่ยขายผมขายหมดทุกอย่างอะ สั่งผ่านผมได้นะไม่แพงครับร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบ งานดิบ ร้อยยี่สิบ แต่จะได้เป็น สลักธรรมดานะครับนี่สลักแบบนี้ สลักแบบนี้ ถ้าจะได้แบบงานอย่างนี้ก็สั่งได้ สั่งผ่านผมได้ ตัวนี้ ร้อยห้าสิบครับร้อยห้าสิบ งานกึ่งมือนะครับร้อยห้าสิบ สั่งได้ครับ แบงค์ยี่สิบ ไม่มีเขาเหรอ ไม่มีเขาคืนตัวหมดแล้ว อ๋อ เขาพูดจริงๆเขาไม่มีตังค์ทุกน้องๆเมียพี่มาขู่ตังค์อ่ะ ดูขนาดทุกวันพี่ยังได้ขอเขาเลยเขาอะไรของเขาก็ไม่รู้เขามาขอตังค์นะโอ้โห จะเอาทุกบาททุกสตางค์จริงๆอะเนาะ แย่ๆ นี่ครับมามาดูมาดูใกล้ๆกันครับมาดูใกล้ๆว่าไง ว่าเสียงเป็นไงลั่นดีไหม นี่ ลั่นนะลั่น ลั่นเลยครับ ยอด ไม่ใช่บิดยกล้อไปแล้ว พักเท้าหลุดนะครับคนซ้อนท้ายตายหาย นี่สวยอ่ะโอ้ ทำสีเองนะดูดูความเงาดิ โอ้ ขี้ยอยอเลยครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมสอนไปยังว่าถอดพักเท้าเก่าออกอ่ะมันจะเป็นสลักเดิมนะมันจะเป็นคล้ายๆแบบนี้แหละ แล้วก็จะมี เหล็กแบบนี้กันหลุดกันคลายกันหลุดอ่ะเออนั่นแหละแล้วก็ใช้ครีมมาช่วยหน่อย ไม่ใช่ครีมทาผิวครีมทาผิวนะ ติดตลกละสร้าง ครับ ก็หนีบออกดึงออกมันมันมันไม่มีอะไรครับพักเท้าเดิมมัน ไม่มีกลไกอะไรหรอก นะครับสนใจทักได้ครับร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบเท่านั้น นะครับ ครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม เรา ฝากติดตามด้วยนะครับกดไลค์ให้ด้วยครับ ขอคนละไลค์แค่นั้นนะครับ ฝากกดติดตามด้วย สภาพข้างนอกใกล้ประมาณหกสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ละหกสิบห้าหก ถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วมั้ง สภาพข้างนอก ก็เหลือแต่เครื่อง เดี๋ยวมาชมเครื่องกัน ทำใหม่หมดเลยเครื่องเอาไปแก้หมดใหม่หมดแล้ว ทำเองแม่งซะเลย ทำคนอื่นเสียตังค์เยอะ โอเคครับ ไปแล้วครับ